เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 12 เบิกบานทะยานฟ้า อาเจ็บ เจ็บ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  ความรู้สึกแรกของหลี่เหยาคือปวดศีรษะแทบระเบิด หลายร้อยปีของชีวิตในโลกแห่งความฝันอันสดใสสมจริง เปลี่ยนเป็นกระแสข้อมูล ดุจเม็ดทรายนับไม่ถ้วน ไหลบ่าเข้ามาในจิตใจมัน ประดุจน้ำป่าไหลหลากอย่างฉับพลัน บุกเข้าไปในส่วนลึกของสมอง ในที่สุดกระแสน้ำทั้งหมดพุ่งชนเข้าใส่ต่อมภายเหนียวที่กึ่งกลางหน้าผากตรงๆ เลือดเนื้อตรงหว่างคิ้วกระตุกระรัวราวกับหน่อไม้หลังฝนอันชุ่มฉ่ำคล้ายบางสิ่งบางอย่างกำลังจะแทงทะลุขึ้นไปบนกะโหลกศีรษะ จากนั้นปะทุขึ้นอย่างรุนแรง สิ่งที่ตามมาเป็นความรู้สึกแปลกพิสดารสุดบรรยายชนิดหนึ่ง ราวกับว่ามันเป็นคนที่ถูกพันธนาการ ภายนอกถูกห่อหุ้มเอาไว้อย่างแน่นหนา และทุกครั้งที่ความเจ็บปวดปะทุขึ้น จะปรากฏรอยฉีกขาดขึ้นบนเปลือกนอกที่ห่อหุ้มร่างของมัน ประสาทสัมผัสทั้งห้าคล้ายพัฒนาขึ้นมาก ช่วยให้มันสามารถสัมผัสถึงโลกแท้จริง อัศจรรย์พันลึกถึงที่สุด ภายในชั่วพริบตา มันพบเห็นรอยแตกบนฝ้าเพดาน 327 จุด มันมองเห็นตัวหนังสือเล็กๆ หลายร้อยตัวที่สลักอยู่บนถ้วยชา ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 3 เมตร อย่างชัดเจน มิหนำซ้ำยังบอกได้ว่าข้อความเหล่านั้นเป็นบทกวีในสนามรบ ซึ่งเขียนโดยกวีของกองทัพสหพันธ์ผู้หนึ่งเมื่อ 113 ปีก่อน ในเวลาเดียวกัน ชีวประวัติของกวีนักรบผู้นี้รวมถึงการศึก7ครั้งที่คนผู้นี้เคยเผชิญในชีวิตล้วนกระจ่างชัดอยู่ในใจของหลี่เหยา แม้แต่ผลลัพธ์ของการศึกทั้ง7ยังสามารถบอกได้อย่างถูกต้องชัดเจน นอกจากนี้มันยังได้ยินเสียงเนื้อกระทบเนื้อจากภายในห้องทางขวาด้านล่างห่างออกไป 20 เมตร ที่แท้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันวิเศษมาก หลี่เหยากระพริบตากระพริบตาครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าโลกชัดเจนขึ้นอีกส่วนหนึ่ง สีสันงดงามนับไม่ถ้วนที่มันไม่อาจบอกชื่อ ตกกระทบเซลล์รับภาพในดวงตาของมันไม่หยุดยั้ง หวดฟาดมันจนหัวหมุนงุนงง เบิกบานสำราญใจสุดบรรยาย สองมือถูนวดแรงๆที่หว่างคิ้ว หลี่เหยาพยายามชำระสะสางความคิดให้ชัดเจน แต่ข้อมูลนับไม่ถ้วนยังคงไหลบ่าเข้ามาในจิตใจประดุจคลื่นยักษ์โหมกระหน่ำ ราวกับแม่น้ำใหญ่ที่หลากล้นออกมา สุดจะบังคับควบคุมได้ 58,942 คูณด้วย 88,743 เท่ากับ 5,230,689,906 รางวัลที่ 1 ของสลากกินแบ่งผู้บำเพ็ญตนสหพันธ์งวดที่ 903 ออกเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปีที่แล้ว คือหมายเลข 738952745516 ได้รับเงินรางวัล 13,547,328 หยวน หลังจากหักภาษีพิเศษ 14.32% ก็จะเหลือมูลค่าสุทธิ 11,607,350 หยวน สหพันธ์ชิงเหยาครอบคลุมพื้นที่ 37.14 ล้านตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งหมด 10.455 พันล้านคน มีทหารประจำการมากมายมหาศาล กองทัพครอบครองเรือรบผลึกวิเศษระดับยุทธศาสตร์ขนาดยักษ์ ชั้นหยวนสือเทียนจุน จำนวน 13 ลำ เรือประจันบานผลึกวิเศษระดับ ยุทธศาสตร์ชั้นธงเทียนเจียวจู 52 ลำ วันที่ 30 พฤษภาคมเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ข้าเดินข้ามทางแยกระหว่างถนนใหญ่ลั่วฟูและถนนชีซาน วันนั้นอุณหภูมิแตกต่างกันอยู่ระหว่าง 13 ถึง 21 องศา เกิดเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความแรงระดับ 2 ห่างออกไป 11 เมตรทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นสตรีสวมกระโปรงสีเขียวอ่อน นางมีอายุระหว่าง 26-29 ปี ลมกระโชกแรงพัดกระโปรงของนางเปิดขึ้น เป็นสีชมพูที่มีลายสีม่วงอ่อน สงครามเลือดที่ชั้นล่างสมควรเป็นครอบครัวของพี่เจ้า 72 ครั้งใน 1 นาที อัตราความถี่นี้สูงกว่าประสิทธิภาพปกติของพี่เจ้า 35.8% และเสียงครวญครางของสตรีคมชัดกว่าปกติ 23.4% หากไม่ใช่ว่าพี่เจ้ารับประทานยารับบางอย่าง ก็เกรงว่าคราครั้งนี้พี่เจ้าจะต้องสวมหมวกเขียวแล้ว นี่ใช่มีอะไรผิดปกติหรือไม่ ข้าไฉนจู่ๆสามารถคบคิดหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน และประมวลผลความคิดที่สับสนวุ่นวายจำนวนมากในคราวเดียว นี่ราวกับว่าเหมือนกับเป็นผู้บำเพ็ญตน ความคิดนี้สร้างความตื่นตะลึงให้แก่หลี่เหยา มันหวนนึกถึงเมื่อครู่นี้ อย่างที่มันเพิ่งหลบหนีออกมาจากความฝันประหลาดของโอเยียนจือ รู้สึกถึงความเย็นซ่านเล็กน้อยในศีรษะของตน มันหลีตาลง สองมือขยุ้มจิกต้นขาอย่างรุนแรง อาศัยความเจ็บปวดช่วยสงบจิตใจ ปลุกปลอบจิตสมาธิ ขบคิดใคร่ครวญถึงสาเหตุและผลกระทบที่ตามมา หลังจากนั้นไม่นาน ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำหลายร้อยสาย ก็พุ่งออกมาจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ภายในสมองของมัน ดังเช่น ไข่มุกเงางามรวมรั้งข้อมูล แต่ละชุดเข้าด้วยกัน ก่อตัวเป็นห่วงโซ่ข้อมูลที่สมบูรณ์พร้อม สมองกลผลึกวิเศษ เปิดเครื่อง หลีเหยาเอ่ยเบาๆ สมองกลผลึกวิเศษหน่วยหนึ่งพลันลอยขึ้นจากปลายเตียง ฉายลำแสงอันนุ่มนวลออกมา หลังจากเสียงดนตรี ติงตังติงตัง ดังกังวานเป็นชุด ลำแสงก็กระจาย กลายเป็นภาพมายาขนาดใหญ่ผืนหนึ่ง หลี่เหยาเข้าสู่เว็บไซต์ เปิดหน้าเว็บที่ชื่อว่า เครื่องมือค้นหาว่านเสียง ป้อนคำว่า สำนักร้อยหลอม ลงไปในช่อง จากนั้นกดเบาๆบนตัวอักขระไป หน้าเว็บปรากฏแสงสีสดใสสว่างจ้า ตัวอักขระเจ็ดสีกระโดดโลดแล่น เต้นอย่างไม่เป็นระเบียบ จากนั้นกลายเป็นข้อความย่อหน้าสั้นๆชุดหนึ่ง สำนักร้อยหลอม ค่ายสำนักที่คงอยู่เมื่อ 47,000 ปีที่แล้ว ในเวลานั้นถือเป็นช่วงกลางของยุคเทพเซียนดั้งเดิม เป็นสำนักที่ครั้งหนึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองอยู่ในเขตภาคกลางของภพหงกวง พวกมันมีฝีมือในการหลอมสร้างศาสตรา โดยเฉพาะกระบี่เคยหลอมสร้างของวิเศษที่มีชื่อเสียงมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าสำนักรุ่นที่ 36 โอเยจือ ซึ่งรู้จักกันในนามแบบอย่างของช่างหลอมสร้าง คนผู้นี้เป็นปรมาจารย์หลอมสร้างที่มีชื่อกระเดืองดังไปทั่ว ถูกกล่าวถึงในบันทึกโบราณมากมาย ราวๆ 46,000 ปีที่แล้ว สำนักใหญ่ของสำนักร้อยหลอมถูกทำลายสิ้นด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ที่ไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่สิบปี พวกมันก็หายตัวไปดุจหมอกควันที่สลายไปกลางอากาศ สาบสูญจากหน้าประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง ตามบันทึกการขุดค้นในภายหลังของผู้บำเพ็ญตนในยุคนั้น กล่าวอ้างว่าโอเยจือประสบความสำเร็จในการหลอมสร้างค่ายกลเคลื่อนย้าย ที่สามารถท่องกาลเวลาและในการทดลองครั้งแรกกลับก่อให้เกิดการระเบิดของกระแสพลังปราณขนาดมหึมาโดยไม่คาดคิด ท้ายที่สุดคนกลายเป็นขี้เถ้าดวงวิญญาณถูกทำลาย กระจัดกระจายหายไปหมดสิ้น อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการค้นพบส่วนที่เหลือของสำนักร้อยหลอมแม้แต่ครั้งเดียว ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสำนักร้อยหลอม ล้วนมาจากบันทึกโบราณหลายฉบับ ถือเป็นหลักฐานทางอ้อมเท่านั้น สำหรับการตายอย่างฉับพลันทันใดของโอเยจือ รวมไปถึงการเสื่อมทรุดของสำนักร้อยหลอม สาเหตุที่แท้จริงยังคงไม่ทราบแน่ชัด ข้อเสนอพิเศษ สำนักร้อยหลอมปรากฏอยู่ในเกมใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยพรรคว่านเซียนของเรา ตำนานจอมกระบี่โลกโบราณ ผู้เล่นสามารถเล่นเป็นตัวละครในสำนักร้อยหลอม โต้ตอบกับแบบอย่างของช่างหลอมสร้างโอเยจือโดยตรง เพื่อค้นหาความลับที่ลึกลับที่สุดของสำนักหลอมสร้าง หากเข้าร่วมในตอนนี้จะได้รับของขวัญผู้เล่นใหม่ทันที และผู้เล่น 10,000 คนแรกที่ดาวน์โหลดเกมนี้ จะได้รับชุดเกราะรบสุดอัศจรรย์อีก 5 ชุด มัวรอช้าอันใด รีบดาวน์โหลดและเชื่อมกระแสจิตเข้าสู่เกมทันที หลีเหยาเมินข้อความย่อหน้าสุดท้ายอย่างไม่ใยดี เลื่อนกลับขึ้นไปยัง 2-3 ย่อหน้าก่อนอีกหลายรอบ กวาดตามองซ้ำแล้วซ้ำอีก สองตาของมันเริ่มทอประกายทีละน้อย ในใจหมุนเร็วรี่ ความคิดมากมายประดุจกระสวยทอผ้า ร้อยด้วยเส้นไหม ค่อยๆถักทอเข้าด้วยกันในรูปแบบที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ที่แท้ เป็นเช่นนี้ สำนักร้อยหลอม เป็นสำนักเก่าแก่ที่มีตัวตนอยู่จริงในยุคโบราณ โอเยจือก็เป็นปรมาจารย์หลอมสร้างอันเด่นล้ำที่สามารถสั่นสะเทือนฟ้าดินได้จริงๆ เมื่อ 46,000 ปีก่อน มันคิดค้นเครื่องมือที่สามารถท่องเวลา ยิ่งไปกว่านั้น มันยังทดลองด้วยตัวเอง เพียงแต่คาดไม่ถึงว่าการเปิดใช้ค่ายกลท่องเวลา จะก่อกวนฟ้าดินจนปั่นป่วนวุ่นวาย นำมาซึ่งการระเบิดครั้งใหญ่ เป็นเหตุให้สำนักร้อยหลอมพินาศสิ้นในชั่วพริบตา ทว่า ถึงแม้ว่าสำนักร้อยหลอมจะถูกทำลาย แต่การทดลองของโอเยจือกลับประสบความสำเร็จจริงๆ มันเดินทางข้ามกำแพงเวลามาถึงในอีก 46,000 ปีให้หลัง ยุคเทพเซียน 40,000 ปี ยุคสมัยนี้มีของวิเศษอัศจรรย์นับไม่ถ้วน ที่ผู้บำเพ็ญตนโบราณไม่อาจจินตนาการไปถึงสำหรับผู้คลั่งไคล้ศาสตร์วิชาหลอมสร้าง เช่นโอเยจือ แน่นอนว่าความตื่นตาตื่นใจของมันย่อมเป็นที่คาดคำนวณได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบของวิเศษขนาดใหญ่ที่ทันสมัย เช่นรถไฟผลึกวิเศษความเร็วสูงพิเศษ แต่เพียงแค่พบเห็นแวบเดียว มันไหนเลยจะศึกษาเรียนรู้จนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรในทันทีได้ ดังนั้น ผลก็คือมันถูกรถไฟชนตายในทันที จะว่าไปแล้ว เรื่องพิสดารเช่นการเดินทางข้ามเวลา สมควรสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อร่างกายของผู้บำเพ็ญตน อย่างที่คาดไม่ถึง โอเยจือจะต้องได้รับผลกระทบจากการเดินทางข้ามเวลาอย่างรุนแรงที่สุด กระทบถึงพื้นฐานพลังฝึกปรือของมันอย่างใหญ่หลวง ไม่เช่นนั้น โดยพลังฝีมือโรดพบจบแดนของมัน ที่เคยแสดงให้เห็นในความฝัน เกรงว่าจะเป็นรถไฟผลึกวิเศษเสียมากกว่า ที่จะถูกมันหวดฟาดจนตกสะพาน แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ร่างกายของโอเยจือก็ถูกรถไฟผลึกวิเศษบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรของมัน ไหนเลยจะสลายหายไปอย่างง่ายดายถึงเพียงนั้น ทันใดนั้นมันพบเห็นข้าที่กำลังเดินผ่านใต้สะพาน จิตวิญญาณของมันเข้ามาในร่างกายข้า พยายามอย่างไร้ผลที่จะยึดครองร่างกายข้า มิผิดยามนั้นข้ารู้สึกถึงลมหยินเย็นเยียบที่จู่โจมเข้ามาในร่างข้าชัดๆ ต้องเป็นเฒ่าทารกหน้าชัง ที่ไม่มีเจตนาดีผู้นี้แน่ ความฝันนั้นเต็มไปด้วยความแปลกประหลาดมากมาย ที่แท้เป็นตาเฒ่าผู้นี้ลอบคิดอ่านวางแผนล่อลวงข้า หากไม่ใช่ว่าข้าได้สติทันเวลา มองทะลุภาพลวงตาของมันอย่างทันท่วงที เกรงว่าผู้ที่ตื่นขึ้นมาบนเตียงนี้ จะต้องมีความเชื่อฝังใจว่าตัวมันเป็นโอเยจือจริงๆ แต่ข้าเป็นเพียงคนธรรมดาผู้หนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ผู้บำเพ็ญตนเสียด้วยซ้ำ ข้าจะต้านทานวิญญาณอันทรงพลังของโอเยจือได้อย่างไร ทั้งยังเอาชนะการยึดครองร่างของมันได้ ลีเหยา ความคิดจิตใจหมุนเร็วลี ขบคิดใคร่ครวญอยู่ชั่วครู่ หวนนึกถึงความฝัน ช่วงที่มันเข้าสู่ห้องหอกับ บุตรีของเจ้าสำนัก ในเวลานั้นปรากฏระลอกคลื่นที่ไม่สอดคล้องกัน แทรกเข้ามาอย่างฉับพลัน ทันใดนั้นในใจมันสว่างวาบ ในที่สุดค้นพบเหตุผลเบื้องหลัง ฮ่าฮ่า โอเยจือเอ๋ย โอเยจือ เฒ่าทารกผู้นี้ช่างโชคร้ายนัก ซึ่งความจริงเอ่ยถึงจิตวิญญาณอันแกร่งกร้าวเกรียงไกรผู้เทียบเทียมของมัน หากประสบจะยึดครองร่างใครสักคน ไม่ว่าผู้ใดก็ตามในสหพันธ์ แม้ว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำสักคน เกรงว่าจะไม่มีที่ใดไม่สะดวกแม้แต่น้อย น่าเสียดายที่ข้าไม่เหมือนผู้อื่น ลึกลงไปในสมองของข้าซุกซ่อนความทรงจำที่ไม่ได้เป็นของโลกนี้ตั้งแต่แรก กล่าวอีกทางหนึ่งก็คือ ร่างกายของข้าเดิมทีถูกหลีเหยาจากโลกมนุษย์ครอบครองอยู่ตั้งแต่แรก เทียบเท่ากับฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งไว้แล้ว มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติต่อการยึดครองร่างทั้งปวง แม้แต่ไวรัสที่ร้ายกาจที่สุด เมื่อพบกับผู้ที่มีวัคซีนคุ้มกัน ก็ได้แต่งอมือจนปัญญา โอเยจือ นับว่าโชคไม่ดีโดยแท้ มิเพียงยึดครองร่างข้าไม่สำเร็จ ยังทิ้งประโยชน์ใหญ่โตเอาไว้ให้แก่ข้าด้วย ลีเหยาต่อให้มีปฏิกิริยาเฉื่อยช้ากว่านี้ ยังตระหนักชัดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอันเหลือเชื่อกับร่างกายของมันแล้ว ความเร็วในการขบคิดคำนวณของมันรวดเร็วกว่าเดิมอย่างน้อย10 เท่า ไม่ต้องเอ่ยถึงอื่นใด เพียงบอกว่าอาศัยข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ มันสามารถประมวลผลเพื่อหาเหตุผล และผลกระทบที่ค่อนข้างถูกต้องแม่นยำ ภายใน3 นาที แต่หากเป็นตัวมันในสมัยก่อน เกรงว่าต่อให้ผ่านไป3 วัน 3 คืน ยังไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นกับตนเอง เล่าซือของชั้นเรียนฝึกญาณสมาธิเคยกล่าวไว้ สภาวะสูงสุดของการเข้าญาณสมาธิ คือการเข้าสู่กระแสเวลาที่ไหลช้ามากชนิดหนึ่ง 1 นาทีในโลกแห่งความจริง จะเป็นสภาวะสุดอัศจรรย์ที่เท่ากับ1 ปีในโลกแห่งจิตใจ หากฝึกปรือในสภาวะนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง รวมถึงมีส่วนช่วยในการยกระดับอัตราการพัฒนารากปาน ขณะที่ข้าอยู่ในความฝันเสมือนจริง ดูเหมือนว่าเวลาได้ผ่านไปหลายร้อยปีแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่าข้าได้เข้าสู่สภาวะลึกลับที่ว่านี้จริงๆ ถูกวิญญาณอันทรงพลังของโอเยจือเคี่ยวกรำโดยไม่รู้ตัว ระหว่างที่ข้าหมดสติ อัตราการพัฒนารากปานของข้าใช่เพิ่มสูงขึ้นหรือไม่ ก่อนหน้านี้ลีเหยาเคยได้ยินเล่าซือกล่าวบรรยายว่า การเพิ่มอัตราการพัฒนารากปานจะช่วยปรับปรุงขีดความสามารถในการจดจำ สามารถระลึกถึงความทรงจำจำนวนมากในชั่วพริบตา ช่วยยกระดับพลัง ประมวลผลและการวิเคราะห์ เพิ่มความสามารถในการคิดและรับรู้ อีกหนึ่งหลักฐานโดยตรงที่จะช่วยยืนยันเรื่องนี้ก็คือต่อมภายเนียวที่วางคิ้วของมัน ให้ความรู้สึกเหมือนหน่อไม้หลังฝนที่กำลังจะงอกเงยขึ้นมาได้ทุกเมื่อ สัญญาณเหล่านี้ล้วนตรงกับการเปลี่ยนแปลงผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายของมัน การลุดหน้าอันประเสริฐ การรุดหน้าอันประเสริฐ ไม่รู้ว่าอัตราการพัฒนาร่างปานของข้าเพิ่มสูงขึ้นเท่าใด ใช่มีพลังมากพอที่จะทุบตีเจ้าคนบุญหนักสักใหญ่ของชั้นเรียนหัวกะทิให้ศีรษะพองโตเป็นหัวหมูได้หรือไม่